ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนคือเก่านะครับนะสำหรับพี่จ่าคือเก่านะครับน้ำบ่ต้องเอียงมากมายพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆ นะครับผมเป็นเมนูง่ายๆที่ผมบ่ได้กินโดนแล้วนะครับอันนี้เป็นอู่ขี้เพียโอ้ยซ่อนกันเลยเนาะ ซ่อนกับเฮียพี่น้องนะครับ เป็นอู่ขี้เพียนี่ครับผม นะเป็นเครื่องในงัวพี่น้องนะครับต้มแซ่บๆใส่ขี้เพียขมๆอำลำ นะครับแดดซ่องนาก็นะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ แดดกับแดดได้แดดดีครับผมนะผมเอามากินกับอันนี้ครับผม โอ้คือเนียนทลา เป็นผักกาดดอง นะครับเป็นส้มผักนั่นละ นี่ นะเปิดโถกินแบบสดๆแบบนี้นะแล้วก็ได้เป็นแก้วพี่น้อง นะครับ เป็น แก้ว แก้วปลาร้าบองนะครับปลาแดกบองนั่นแหละ นะหอมๆปลาโถหอม <laughs> แล้วก็ได้เป็นนะครับปิ้งเนื้อสามไม้ครับพี่น้องนะว่าต้องอย่างมากมายดอกข้าวเหนียวคือเก้าครับผม นะผมหาติบเข้าเห็นแล้ว นะครับ ผมหาติบเข้าผมเห็นแล้ว เอา เดี๋ยวนี่ห้องก่อนโอ้ยหน่อ เอานี่ห้องก้นไว้ก่อน <laughs> มาพี่น้องมา ขอซดน้ำก่อนนะขมๆโอ้ ขมอำล้ำคือเกา นี่ จำเป๊ะๆเข้าไป มันอาจจะเป็นแล้วนะ มองสีกับหู ส้มกำลังพอดี เป็นไส้ขอด มึงวันกันหลาย ผมรู้สึกว่ามันเคียงผมเนาะ เปลี่ยนทาง ต้องขอไปฟังนี่ก่อนนะ แบบนี้ใครเนี่ยพี่น้อง ว่าหันมันเคียง ข้างหลังผมนะครับตรงนี้นะหลังกล้องผมเป็นป่า ครับ ป่าเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ มีทั้งกระรอก นะ เป็นป่าหลังค่าย กระรอกกระแต จอนฟอน บางวันก็ไล่ได้พี่น้องนะครับต้องขออภัยหลาย พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงแมงวันมันบินนะ คือเก่านะครับอยู่ขอกไก่พี่น้อง <laughs> โอ้ จะเป็นคอกไก่ที่ คอกไก่ที่กำลังปรับปรุงนะครับที่กำลังปรับปรุงไก่มันก็นอนอยู่ตรงต้นไม้นะครับผมบอกขี่ใส่ทั้งหมดละ <laughs> มาขี่รถถีบเด่นบ่พี่น้อง จะว่าพื้นนะครับเนื้อแห้งครับ ปิ้งฮ้อนๆนะครับกินกับข้าวยามมื้อเช้าเนี่ยฮ้อนๆกินแต่มันนี่แหละแซ่บ นะ บ่ต้องมีผักกับบ่ต้องมีอีหยังหรอก เดี๋ยวพี่น้องต้องถามผมแน่นอนว่าพี่จ่าเอาผักอีหยังคั้นส้ม เป็นผักกาดนะครับ ทางอื่นเขาเจ้าจะเอิ้นแบบเดียวกันบ่ ทางบ้านผมฮ้องผักกาด ผักเขียวปีเนี่ยไหม หรือผักกาดซ้อมน่ะ บ่แน่ใจนะครับ ข้าวเหนียว 5 บาทนี่นะ มันบ่ได้กินหลาย ผมแซ่บนี่ แซ่บ อ๋อโถ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ กินโดนนะ เนี่ยเป็นปลาแดกบอง ปลาแดกเอามาสับนะครับ ทางอื่นจะมีคือกันบ่กับบ่รู้นะ ตำใส่เครื่องนะครับ บ่ว่าจะเป็นตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าเอาไปเผานะครับ แล้วก็มาตำใส่เครื่อง ส่งใส่ดีๆ ฟักปลาแดก ปลาแดกแล้วแต่คนสิมักนะ บางคนเฮ็ดปลาแดกเอาไปปิ้งก่อนนะครับ เบื่อแมงวัน มื้อหน้าผมสิจับมันมาคั่วอยู่ มันค่อยสิบ่ได้มากวนอีกพี่น้องนะครับ ก็ใส่ขอแซ่บๆ โอ้ บ่ได้เอาน้ำมาพี่น้อง โอ้ อาโถพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ อู้ สมัครเลยไหม <coughs> ผมว่าผมลืมหยัง ผมลืมน้ำ คำสุดท้ายก็แล้วกันละ <coughs> มันสมัครแล้ว จำเป้ไปอีกก็ผมนะ แบบสดๆ คือเขาจะบ่ต้องอย่างมากมาย <coughs> ขออภัยหลายพี่น้องนะมื้อเนี่ย อู้ น้ำตาแตกเลยแม่ เอาละพี่น้องนะครับ ผมสมัครแล้วนะ ผมลืมเอาน้ำมานะครับ มันเจ็บ เวลาผมสมัครปุ๊บผมกินต่อบ่ได้ละ <coughs> พี่น้องก็น่าจะรู้นะ น่าจะเคยเป็น บ่แม่นแค้นเขานะพี่น้อง สมัครน้ำเนี่ย เพราะน้ำนี่ก็มีส่วนผสมของพริกนะครับ มันแสบคอ โอ้ โอ้ แซ่บพี่น้องนะครับ นะ ขมอำลำคือเก่านะครับนะ แต่ว่าเสียดายนะ ผมสมัครข้าวก่อนนะ แค้น บ่แม่นแค้นนะ ผมสมัครนะครับ สมัครน้ำบัดนี้แหละ นี่ เอา บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้องนะครับนะ สุดท้ายก็แล้วนะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายนะพี่น้องนะครับนะ มันอาจจะดูบ่สวยงามนะครับ ผมบ่ได้เน้นความสวยงามนะครับ ผมต้องขออภัยหลายๆ นะครับผม สำหรับผู้ที่บ่ชอบลักษณะแบบนี้นะ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้องนะครับผม มาพบพ้อกับพี่จ่าคือเก่านะครับเนาะ ในมื้ออื่นหรือมื้อต่อไปนะครับ แล้วขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณนะครับนะ สำหรับผู้ที่มาสนับสนุนผมนะครับ โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจจริงครับผมนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ขอบคุณอีหลีอีหลอพี่น้องนะ บ่มีคำตอบ บ่มีคำใดที่จะมาสรรหามากไปกว่าคำว่าขอบคุณอีกแล้วพี่น้องนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม